มาแล้วทีมในฝันของเหล่าเดอะค็อปและสายหมู่เตรียมตัวให้พร้อมบินลัดฟ้าสู่ฮ่องกงกับแอดมินเม้งชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแบบสุดขั้ว exclusive trip หงแดงปะทะปีศาจแดงดำเอซีมิลานติดขอบสนามไข่มุกแห่งตะวันออกสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ สี่ วัน สาม คืนที่ฮ่องกงในราคาเพียง ห้าหมื่นสองพัน บาทนี่คือโอกาสเดียวที่คุณจะได้เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลแบบติดขอบสนามณไคตักสเตเดียมสนามใหม่สุดอลังการรูปทรงไข่มุกแห่งตะวันออกไอคอนแห่งใหม่ของฮ่องกงสัมผัสบรรยากาศสุดเร้าใจของเกมการแข่งขันระดับโลกเดินทางสุดหรูด้วยสายการบินระดับโลกเอมิเรตส์บินสบายตลอดเส้นทางพักผ่อนอย่างมีระดับในโรงแรมสี่ดาวพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอิ่มอร่อยกับอาหารเลิศรสตลอดทริปกินหรูอยู่ดีสมกับเป็นทริปพิเศษตะลุยฮ่องกงกับแอดมินเม้งชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลที่จะพาคุณไปอินกับทุกโมเมนต์เสริมสิริมงคลทั่วเกาะฮ่องกงไปกับทริปสายมูแบบจัดเต็มขึ้นกระเช้าชมความสวยงามของปากอ่าวฮ่องกงขึ้นชมวิวจุดสูงสุดที่วิกตอเรียพีคสัมผัสบรรยากาศของเมืองฮ่องกงขึ้นกระเช้าหนองปิงนมัสการพระใหญ่เทียนฐานชายหาดรีพัทเบย์เป็นจุดที่มีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของเกาะฮ่องกงขอพรพระแม่กวนอิมฮองฮัมพร้อมทำพิธียืมเงินเทพเจ้านมัสการวัดต้าเหลียงและวัดเชกงหมิงเพื่อเป็นสิริมงคลทริปนี้จบในที่เดียวทั้งความสนุกของการเชียร์บอลแมตช์หยุดโลกความสุขของการท่องเที่ยวและความอิ่มเอมกับการเสริมบุญบารมีอย่ารอช้ารีบจับจองที่นั่งทริปในฝันที่พลาดไม่ได้ไปที่ฮ่องกงดูบอลเชียร์ลิเวอร์พูลพร้อมเสริมดวงกับแอดมินเม้งกันเลยสนใจทริปสุดพิเศษนี้นะครับติดต่อได้ที่ Triple Bro Travel โดยผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสุริข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ จะเป็นเวบุรีรัมย์ประกาศแต่งตั้งยอดกุนซือญี่ปุ่นยกระดับฟุตบอลไทย จะเป็นเวบุรีรัมย์ประกาศแต่งตั้งยอดกุนซือญี่ปุ่นยกระดับฟุตบอลไทยนะครับ ธรรมสั่งคัมบักสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแถลงการแต่งตั้งมาซายุกิมิอุระหรือธรรมสั่งโค้ชผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นผู้มากประสบการณ์ผู้ถือใบอนุญาตระดับสูงสุดของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เอ เอส License และเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรรวมถึงเคยเป็นผู้อำนวยการของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ ครั้นี้ธรรมซังนะครับเข้ามารับหน้าที่ สำคัญในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของบุรีรัมย์อะคาเดมี่จูเนียร์และหัวหน้าฝ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซ็อกเกอร์สคูลโดยมีเป้าหมายวางรากฐานการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของทัพนักเตะเยาวชนของไทยของสโมสรด้วยตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงการเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต แนวทางการฝึกสอนของธรรมซังผสมผสานความเข้มข้นตามแบบฉบับฟุตบอลญี่ปุ่นเข้ากับวิสัยทัศน์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อสร้างระบบการพัฒนาเยาวชนที่มีคุณภาพและยั่งยืนและพบกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดซ็อกเกอร์สกูลเร็วๆนี้นะฮะ ด่วนซานซิโร่เมืองไทยมาจริง บี จี แถลงการเปลี่ยนชื่อสนามใหม่ ซานซิโร่เมืองไทยมาจริง บี จี เปิดแถลงการเปลี่ยนชื่อสนามใหม่ซานซิโร่เมืองไทยสโมสร บี จี ปทุมนะครับแถลงการเปลี่ยนชื่อสนามใหม่ ทู บี จี Stadium สโมสรฟุตบอล บี จี ยูไนเต็ด ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ True เข้าร่วมเป็นพันธมิตรรายใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก และเตรียมเป็นชื่อสนามเหย้าเป็น ทู บี จี Stadium อย่างเป็นทางการ การร่วมมือกันในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การร่วมมือพัฒนาด้านฟุตบอลเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักในการผลักดันพื้นที่จังหวัดปทุมธานีให้กลายเป็นปทุมธานีฟุตบอล destination ทั้งในมิติของการพัฒนาฟุตบอลระดับเยาวชนการสร้างโอกาสทางอาชีพและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทางท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสนาม True บี จี Stadium นอกเหนือจากการเป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ดแต่ยังเป็นรังเหย้าของสโมสร True Bangkok United อีกด้วยโดยจะเป็นการยกระดับการจัดการการแข่งขันพร้อมทั้งสร้างประสบการณ์ของแฟนบอลทั้งในและนอกสนามและเสริมสร้างภาพลักษณ์ของสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ดระดับสากลซึ่งเป็นโมเดลแบบเดียวกันกับซานซิโร่สเตเดียมสนามเหย้าร่วมกันของเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่อิตาลีที่ใช้ร่วมกันมาอย่างยาวนานนะฮะ ด่วนนักเตะไทยลีกรายแรกติดทีมอาเซียนออลสตาร์แล้วนะครับดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่นักเตะเวียดนามนะครับที่ เอ เอฟ เอฟ ได้เลือกไปติดทีมอาเซียนออลสตาร์ที่พบกับแมนยูไปสี่คนนะฮะล่าสุดนะครับนักเตะในไทยลีกรายแรกติดทีมอาเซียนออลสตาร์ดวลแมนยูแต่ไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นมองมองละวินแนวรุกจากลำพูนวอริเออร์ที่ติดทีมอาเซียนออลสตาร์เตรียมอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มองมองละวินกองกลางตัวรุกจากสโมสรลำพูนวอริเออร์ทีมชั้นนำในลีกสูงสุดของประเทศไทยรายแรกได้รับเลือกจากสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ ให้มีชื่อติดทีมอาเซียนออลสตาร์ซึ่งเป็นทีมรวมดาวเด่นจากชาติสมาชิกอาเซียน เตรียมลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนยูการแข่งขันนัดนี้พิเศษที่จะจัดขึ้นที่สนามบูเกียวจาเรลประเทศมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะฮะ เกมประวัติศาสตร์เตเวสดึงเมสซี่ปะทะโรนัลโดทีมเดียวกันครั้งแรก วงการลูกหนังเตรียมต้อนรับแมตช์อำลาสนามสุดยิ่งใหญ่เมื่อคาร์ลอสเตเวสอดีตกองหน้าชื่อก้องโลกเตรียมจัดเกมพิเศษที่บูโนสอาเรสประเทศอาร์เจนตินาโดยไฮไลท์สำคัญที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกคือการที่จะได้เห็นเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดลงสนามรวมกันในทีมเดียว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเมสซี่และโรนัลโดถือเป็นสองซุปเปอร์สตาร์ที่ขับเคี่ยวกันมาโดยตลอดทั้งในการแข่งขันระดับสโมสรและนำทีมชาติโดยมีสถิติ พบกันที่น่าจดจำเมสซี่ชนะ สิบหก ครั้งโรนัลโดชนะ สิบเอ็ด ครั้งเมสซี่ยิงไป ยี่สิบสอง ลูกโรนัลโดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ลูกนอกจากนี้ทั้งสองยังเคยผลัดกันคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาแล้วหลายสมัยเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งวงการฟุตบอลโลก เกมล่าสุดที่ทั้งสองเจอกันคือแมตช์พิเศษระหว่างทีมออลสตาร์ริยาดกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมปี สองพันสิบสาม ซึ่งทีมจากฝรั่งเศสเอาชนะไป ห้าสี่ ล่าสุดเตเวสเปิดเผยกับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น Sport ว่าเขาจะจัดการแข่งขันนัดพิเศษเพื่อเป็นการอำลาสนามอย่างเป็นทางการและจะเชิญทั้งเมสซี่และโรนัลโดมาร่วมทีมเดียวกันในแมตช์นี้พร้อมด้วยอดีตเพื่อนร่วมทีมและนักเตะระดับตำนานอาทิเอ็ดวินฟันเดอร์ซาเจนลจิบุฟฟันเอเลสปิโลพอลสโคและเวนรูนี่ผมจะเชิญทั้งคู่มาเล่นด้วยกันในเกมนี้เตเวสกล่าวพร้อมยืนยันว่าแมตช์พิเศษนี้จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าสำหรับแฟนบอลทั่วโลกนะฮะ ก็ มีแต่คนอยากจะชมนะฮะเมสซี่เล่นทีมเดียวกันนะฮะกับโรนัลโดนะครับปฏิโท หายากนะครับชาตินี้ไม่น่าจะเจอนะฮะไม่น่าจะได้เห็นนะฮะ ด่วน นักบอลไทยโพสต์โดนนักเตะต่างชาติเข้าสกัดหนักโดนตามไปหาเรื่องถึงร้านอาหาร ศึกฟุตบอลการกุศลไอดอลลีกปัตตานีพบกับ My Sex by My Name Net ณ The Rainbow Stadium ปัตตานีเกิดดราม่าเกิดขึ้นเมื่อ มนชนิด นักเตะสายอินฟลูเอนเซอร์โดนเข้าสกัดหนักโดยมาลอนซิวาแข้งปัตตานี เอฟ ซี โดยหลังจบเกมมนชิดนะครับถึงขั้นต้องโพสต์เดือดว่าบอลการกุศลต้องมาเจออะไรแบบนี้แข่งบอลการกุศลหรือแข่งบอลลีกเตะขนาดนี้ไม่พอเกมจบยังมาหาเรื่องที่ร้านอาหารอีกไม่มีขอโทษแม้แต่คำเดียวอย่าลืมนะครับว่านี่คือเมืองไทยไม่ใช่บ้านคุณอย่างไรก็ตามมารอนซิวาได้โพสต์สวนกลับว่าคุณอยากได้แค่ในโลกโซเชียลมีเดียผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพสำหรับผมเกมนี้ไม่ใช่เกมการกุศลเพราะฤดูกาลของผมยังไม่จบฟุตบอลมันก็มีการปะทะและผมก็เล่นหนักเหมือนเดิมเลิกโพสต์ร้องไห้ในโลกโซเชียลให้คนมาสงสารคุณได้แล้วหมายเหตุที่ร้านอาหารผมแค่ถามว่าทำไมคุณถึงโพสต์อะไรแบบนั้นใน Facebook แล้วคนที่อารมณ์เสียก่อนคือคุณไม่ใช่ผมและขอให้รู้ว่าประเทศไทยคือบ้านของผมผมอยู่ที่นี่มาหกปีเพราะงั้นคุณหยุดร้องไห้ได้แล้วแค่นี้แหละที่ผมอยากจะพูดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะฮะ